สวัสดีค่ะ วันนี้ Sale เอ็มพาชมรถ Toyota Hilux Revo เป็นยกสูง Prerunner สี่ประตูออโต้ค่ะ รถยนต์ปีจด สองพันยี่สิบ มาด้วยสีบรอนซ์แบบนี้ค่ะ รอบคันกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ยังว่างอยู่ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว E ค่ะ สติกเกอร์นะคะ ริ้วรอยเราเก็บงานให้ค่ะ ป้าย Prerunner ค่ะ เป็นตัวยกสูงขับสอง ฝาถังน้ำมันฝั่งซ้ายนะคะ ดีเซลนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยค่ะ มาดูยางกันนะคะ ยางเป็นของดันลอปค่ะ ยางสัปดาห์ที่สามปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ยางเป็น สองหกห้าทับหกห้า นะคะ แม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ กระจกเดิมโตโยต้านะคะ ป้ายภาษีค่ะ ก็จะหมด เดือนกุมภาปี หกเก้า นะคะ มาดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ชมกันเพลินๆค่ะ หน้าล็อกโคหน้าหล่อเลย ริ้วรอยก็น้อยนะคะ ไม่มีสนิมค่ะ ดูด้านล่างกัน โครงสร้างเดิมค่ะ รถไม่มีการตัดแต่งหรือดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นค่ะ เรามาดูภายในกันนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยสอง กิโลเมตรค่ะ รุ่นนี้ก็มีพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับสาย <coughs> ขอไป <coughs> มีปุ่มเพิ่มเสียงรับสายวางสายนะคะ แอร์เป็นแบบอนาล็อกปรับได้สี่ระดับค่ะ เกียร์แบบขั้นบันได รุ่นนี้เป็นเบาะผ้าค่ะ เบาะไม่มีขาดนะคะ สีในกล้องอาจจะเฟดไปนิดนึงค่ะ แต่ของจริงคือสีดำสนิทนะคะ ด้านหลังค่ะ เบาะสีดำค่ะ ด้านหลังก็ ค่อนข้างใหม่เลยค่ะ รถหมดสัญญาจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจค่ะ รถครบสัญญาก็จะนำมาจำหน่ายนะคะ มีน็อตประตูฝั่งขวาค่ะ กันหน่อย ชมรถได้ที่รถดีเด็ดออโต้ค่ะ สาขาเทพารักษ์บางพลีสมุทรปราการค่ะ เปิดทุกวันนะคะ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ลูกค้ามาดึงดูเม็ดอาร์คแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ ของซื้อของขายค่ะ เป็นธรรมดา ดึงดูเพื่อความสบายใจกันว่าแบบเอ้ยรถ รถเดิมรถแท้ไหม รถจมน้ำรถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไหม ลูกค้าสามารถพาช่างมาดูได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ เซลเอ็มใจดีค่ะ เราไปดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ประตูหลังซ้ายค่ะ ประตูหน้าซ้ายค่ะ เดี๋ยวเซลเอ็มเปิดพาชม เครื่องยนต์ด้านหน้านะคะ ฝาเปิดจะอยู่ฝั่งด้านนี้ กล้องสั่นนิดนึงนะคะ ฝากระโปรงหนักเลยค่ะ ฝาเดิมเลย คันนี้รถสวยๆเลยค่ะ โอเค กลับมาแล้วค่ะ ด้านหน้านะคะ ราคานะคะกับ Toyota Hilux Revo รถยนต์ปีจด สองพันยี่สิบ สี่ ประตูยกสูง Prerunner ขับสองค่ะ วันนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เรียนเชิญลูกค้านะคะ ชมรถกันก่อนได้ค่ะ สามารถขอรูปรถเพิ่มเติมได้มีลิงก์ ไลน์ของ Sale เอ็มด้านล่างนะคะ หรือว่าโทรหากริ้งกลางกันได้เลยค่ะ อย่างวันทุกวันนะคะ เอส เอ็ม ทำงานทุกวันค่ะ เปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ กริ้งกลางกันได้เลยค่ะ ชมรถได้นะคะ รบกวนแจ้ง Sale เอ็มสักประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ รถจอดอยู่ที่โกดังรถดีเด็ดออโต้สาขาเทพารักษ์บางพลีสมุทรปราการค่ะ นี้รอลูกค้าเป็นเจ้าของกันนะคะสำหรับลูกค้าซื้อสดเราไม่มีบวกแวตค่ะราคานี้เลย ไม่มีเงื่อนไขใดๆผูกมัดนะคะ ชมรถกันก่อนได้เลยสำหรับลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับนะคะ ดอกเบี้ยลูกค้าเครดิตดีนะคะ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเลือกผ่อนตั้งแต่ สี่ ปีถึง เจ็ด ปีเลยนะคะ กุญแจครบนะคะ กุญแจสำรองครบ เรียนเชิญลูกค้าค่ะ วันนี้ Sale เอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ อยากให้เพิ่มเติมเรื่องรถตรงไหนได้เลยค่ะ ยินดีรับฟังนะคะ ยินดีต้อนรับบริการทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้ Sale เอ็มไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ